เขาจะได้เห็น
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สาขาแพร่นะคะ เดี๋ยวเราจะร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่หลวงตาม้าแล้วก็คณะสงฆ์นะคะ วันนี้ที่สาขาแพร่จะมีการหล่อแม่พระธรณีค่ะ ใครที่ อยู่ใกล้ๆก็มาร่วมงานกันได้นะคะ
ต้องใช้เวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันเอง
ค่ะก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในบุญนี้นะคะ ค่ะใครที่ อยู่ใกล้เคียงจังหวัดแพร่นะคะ ก็สามารถมาร่วมหล่อพระแม่ธรณีได้นะคะ โดยงานหล่อพระจะเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะคะ แล้วหลวงตาม้าก็จะเป็นประธานในพิธีค่ะ จะมีการสวดมนต์พร้อมกันในรอบหกโมง แล้วก็บรรยายธรรมนะคะ จนถึงสามทุ่มค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ